ครับสวัสดีครับ ตอนแล้วนะครับที่ซ่อมแอร์ DAIKIN แอร์บ้านDAIKIN R32 นะครับมีปัญหา สุดพี่เขาใช้ 4-5 วันนะครับแจ้งโค้ด F3 นะครับตอนนี้ก็ มาเติมน้ำยาเข้าอีกทีหนึ่ง จะมาหารอยรั่วอยู่ตอนนี้ขึ้นโค้ดแล้วนะครับ เช็คโค้ด F3 ตอนนี้เติมน้ำยาไปอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์ เป็นรุ่นนี้นะ TKQ12UV2S นะครับถอยลองก็ RKQ12V2S วันนี้มีโค้ดแล้ว เมื่อกี้ตอนทำงานน้ำยาเหลือดูดนะครับ50 PSI แล้วก็เติมให้ได้อยู่ที่ เหลือดูดอีก150นะครับ เติมน้ำยา R32 นี่นะ เติมให้เต็มพิกัดเลย ตอนนี้อยู่ที่5 แอมป์.2นะครับยังไม่เข้าโหมดประหยัดไฟความร้อนอยู่ที่ 46.4 นะครับ วัดความร้อนจับกระแสทุกครั้งนะครับ ท่อลูกค้าก็เดินไกลอยู่นะ ประมาณ12 เมตรนะครับจากนี่ ขึ้นนี่เข้าในบ้านเข้าไปด้านหลังนู่นนะครับ ห้องอยู่ด้านหลัง ประมาณ12 เมตรไม่เกิน15 เมตรนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีทำตรงคอยล์เย็นไปนะครับ แต่อาจจะมียังไม่หายขาดนะครับ แต่อันนี้แจ้งโค้ดแล้วครับ F3 นะครับ เหมือนว่าตันในตัว F3 จะมีตัว expansion valve ตันก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านี่ว่าน่าจะมีปัญหาระบบน้ำยานะครับ เป็นไปได้2อย่างนะครับตันในระบบ กับ น้ำยารั่วนะครับ การ F3 นะครับ ตอนนี้แจ้งโค้ดแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่แจ้งโค้ดนะครับ โอเค เดี๋ยววอร์มเครื่องสักหน่อย เดี๋ยวไปดูรอยรั่วอีกทีนะครับ เปิดแอร์นะครับ ปั๊มดาวน้ำยาอีกทีนะครับ สองหุ่นครับ ปั๊มท่อสองหุ่นกัน ขันล็อกแล้วนะ เดี๋ยวท่อ3หุ่นนะครับ รออย่างเดียว พัดลมเริ่มหมุนแล้วครับ โอเค น้ำยาเริ่มดูด กระแสแอมเริ่มครับ ครับ กำลังดูดครับ ท่อมันยาวก็จะลงช้าหน่อยนะครับ รอรอบอยู่ 2 จุด ต้องออกให้หมด ลง50แล้วนะครับ รอให้ติดลบเลยนะครับ ลูกค้ารอนะ ถ้าช่างให้ปิดเบรกเกอร์เลยนะครับ
ครับสับลงเลยนะ
ครับ สับลงเลยครับ ไม่ต้องรอครับ ใกล้จะศูนย์แล้วนะครับ หมดหรือเปล่า กระแสแอมลดลง 1.5 ลงเรื่อยๆอยู่นะครับ ความร้อนจะไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนจะอยู่ที่ 36.4 เป็นศูนย์แล้วครับ ลงเรื่อยๆอยู่ น้ำยาเยอะนะครับจะกลับช้าหน่อย ไม่ลบเลยนะครับได้ศูนย์นะ ศูนย์ก็เอาศูนย์นี่แหละครับพอแล้ว เจ้าของเตรียมเลยครับ โอเคครับแล้วก็เปิดเกจนะครับ แพ็คข้ามนะครับดูดไอ้น้ำมันออกจากท่อนะครับถ้าจะมีการเชื่อมอะไรนะครับ นี่ล็อกไว้นะ โอเคครับแกะล้างน้ำทิ้งเอาบอร์ดลงนะครับ เป็นบอร์ดอยูนิทัศน์ ตัวนี้ท่อล่างนี้น่าจะมีปัญหา ตัวนี้จะโค้งมานี่ตัวนี้มาชนกันนี่ ตัวนี้เคยเชื่อมครั้งก่อนนะครับ ก็ไม่มีคราบน้ำมันไม่มีนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นซึมเป็นตามดนะครับ ตอนนี้มันแช่น้ำไง ใช่ไหมจะตัดปัญหานะเดี๋ยวจะเอาชุดนี้ออก อาจจะ เอาเป่าเชื่อมตัวนี้ออกแล้วก็มาเชื่อมจุดนี้นะ ตัวนี้ลงมานี่ก็ดูท่อ ลงมาซ้ายขวา แล้วก็วกกลับนะครับ สองหนมานี่นะ เข้านี่ กลับมานี่ออกมานี่มานี่ วนกลับไปโน่นนะครับ ถ้าง่ายก็ต้องเอาท่อนี้ ตัวนี้มาเชื่อมกับ ท่อกลับนะครับ ต้องดูกัน ว่าฝั่งนี้เคยเชื่อมไปแล้วนะฝั่งด้านซ้าย มันก็บางทีมันเป็นคราบนิดๆนะครับมันไม่ใช่รั่วรูใหญ่ แต่รั่วแน่นอน เดี๋ยวหาวิธีเชื่อมฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ามันแช่น้ำนะครับ ตรงนี้มันจะแช่น้ำตลอดจะมีปัญหา คราบน้ำมันก็ไม่เห็นรอยรั่วก็ไม่มีนะครับเมื่อกี้ลองดูแล้วก็ไม่มี แต่ว่ารั่วเส้นนี้แหละแน่นอนละ เส้นนี้กับเส้นใน โอเคเดี๋ยวหาวิธีเชื่อมกัน โอเคครับเอาแผ่นเหล็กวางกันนะครับระหว่างพลาสติกอันนี้ เอาเครื่องมอเตอร์เอาขานี่ออก เอาตรงมอเตอร์อะไรถอดออกให้หมดนะครับ ฝาล่างก็เอาออกนะครับ ก็จะเอาชุดนี้ออก ตัวนี้ไว้เหมือนเดิมชุดนี้ เอาตัวนี้มาเชื่อมนี่นะฮะ น่าต้องย้ายท่อตัวสั้นนะครับเอาตัวสั้นมาใส่นี่ ตัวชุดนี้มันแช่น้ำ นี่เป็นหาซึมนะครับ อาจจะซึมไม่รู้ตรงระหว่างกลางหรือเปล่า นั่นแหละก็คือปัญหา โอเคคร่าวๆขอเชื่อมก่อน โอเคครับตัวนี้ก็ เชื่อมตัวนี้นะครับตัว U นะ จุดนี้แหละเอาออกชุดล่างนะครับ อยู่นี่นะ แล้วก็ตัวในก็ต้องเอาออก เหมือนกันเพราะว่ามันซึม ด้านล่างฝั่งนี้ ฝั่ง ซ้ายนะครับ ตัดปัญหา ตัวนี้ก็ต้องเอาเหล็กเอา PVC นี่ออกนะครับ เพราะว่ามันจะชิดกับนี้มันจะเชื่อมลำบาก มันอยู่นี่นะครับปรับกีก็ปรับไฟเบาๆนะอย่าแรง โอเคครับทีนี้ก็ มีเชื่อมตัวไหนเหมือนกัน ตัวไหนก็ออก2คู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะดำๆหน่อยให้มันหายเย็นเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็รวมแล้วก็ออก4อันนะครับ4ปลอก เพราะว่าจุดนี้จะเป็นแช่น้ำหมดเลยด้านในก็แช่น้ำนะครับ ก็อย่างที่ว่ามีปัญหา ซึมตรงนี้นะครับตัวนี้คู่นี้นะครับ เอาออกแล้วนะครับก็เหลือคู่บน ตัวนี้ก็คู่นี้นะครับ 12,000อาจจะเหลือ 10,000 BTU ก็เย็นอยู่นะห้องเล็กนะครับห้องเล็กห้องไม่โดนแดดด้วย แล้วก็ท่อเดินไกลด้วยไม่เกิน12 เมตรนะครับ น้ำยาวิ่งได้เหลือเฟือ โอเคประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวค่อย นี่อย่างนี้กันเดี๋ยวลองแวคคัมดูกัน โอเคแล้วก็แวคคัมนะครับ เช็ครอยรั่วก่อนนะครับ โอเค ลง30นะครับ เปิดให้สุดนะครับ โอเค รอนะครับ โอเคนี่ก็ประกอบไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อาจจะมีบุบหน่อยเดี๋ยวค่อยจัดการเอาไขควงทำอีกทีหนึ่ง ขาดไม่ได้อย่าลืมปิดยางเนี่ยนะตัวบน ปิดเขตไว้เกือบ30 นาทีนะไม่ตีกลับนะครับแวคคัมไว้ ก็เดี๋ยวปล่อยน้ำยาเข้าระบบนะครับ สายนะ 32นะครับที่ปั๊มดาวไว้นะ หกเหลี่ยมหมุนให้สุดนะครับ ทั้งล่างทั้งบนนะฮะ2 หุ่นแล้วก็3 หุ่นตรงวาล์วสวิตช์นะสวิตช์วาล์ว ขึ้นถึง3น่าจะเกือบ300เมื่ออากาศเริ่มร้อน อยู่ที่อากาศนะครับ กับท่อเดินไกลด้วยนะครับ โอเคแล้วปิดฝาสวิตช์วาล์วให้แน่นนะครับ เจ้าของเปิดเบรกเกอร์เลยครับ เปิดเบรกเกอร์เตรียมเปิดแอร์เลย โอเคเปิดเบรกเกอร์แล้วนะ 0.1 0.1112 นะครับพัดลมก็เย็นทำงาน 0.13 มอเตอร์ สไลด์เลย EV วาล์วเปิดนะครับดังแต๊กแต๊กแต๊ก โอเค พัดลมเริ่มหมุนแล้ว 0.1 แอมป์แล้วนะครับ โอเคครับเริ่มทำงานนะครับ 0.25 แล้วดูดน้ำยา อยู่ที่ 200 อยู่ 200 วิไดนะฮะ ความร้อน 40 นะครับ โอเคครับนี่ก็ขึ้นมาที่ 3 แอมป์นะครับ ความร้อน 41.7 นะครับ รอรอบอยู่ โอเคผมก็ลองหมุนนะครับถ้าเบียดจะไม่หมุนนะครับจะตัด ระวังด้วย โอเคเริ่มเย็นละเริ่มเย็นละ เริ่ม speed ขึ้นแล้วครับ 3.51 น้ำยาลงมาที่ประมาณ180นะครับ PSI รอรอบอยู่ความร้อนขึ้นที่ 43.2 นะครับ ก็ร้อนเต็มแผงนะครับ รอแป๊บนึงนะครับเริ่ม speed สูงสุดแล้วมั้ง 5.49 45 นะครับตอนนี้ น้ำยาเลยเดี๋ยวก็อยู่150 PSI นะครับ ความร้อนขึ้น 45.6 นะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้อาการF3 นะขึ้นโค้ดแล้ว 46.5 5.38 นะครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
น้ำยาก็อยู่ที่150หรือ120 130ได้หมดนะครับ อันนี้ท่อไก่อัดไปเยอะก่อน ความร้อนขึ้นมา47เลยนะตอนนี้ อากาศร้อนนะอากาศร้อน ไฟฟ้าคือมือก็ขนมาเนี่ยแล้วไฟฟ้าเดโก้เนี่ยนะ โอ้ช่างยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย ลืมเลย อ่ะโอเคแล้วนะครับ150 PSI 5.37ความร้อน 47.1 โอเคแล้วนะครับร้อนทั่วถึงนะครับ อาการคล้ายๆกันนะทั้งรั่วหรือว่าตันในระบบ ก็เช็คให้ดีครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ